สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์ ที่ 30 สิงหาปี 68 นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดพี่ญาคนรุม แต่เช้าเลยนะครับ ช่วง 6 โมง กว่าๆนะครับโอ้ตอนนี้ ประชากรเยอะมากนะครับส้มโอมาเป็นคันรถครับมะพร้าวลูกละ7 บาทนะครับ ส้มโอก็จะมีแบบเป็นแพ็คด้วยนะครับแพ็คละ10 บาทนะครับ เป็นลูกก็ถูกนะครับ แล้วก็จะมีเป็นแพ็คครับแพ็คละ10 บาท เป็นแพ็คน่าจะหมดแล้วนะครับตอนนี้
นี่ไปแพ็คหมดแล้วค่ะต้องรออยู่ประมาณ2 ชั่วโมงค่ะเขาแกะอยู่ แกะไม่ทันเลยค่ะ
มะพร้าวลูกละ7 บาทนะครับ
มันมีเบอร์ไหนมามากกว่ากันเนี่ย
ส้มโอนี้ถุงเท่าไหร่ครับ
อันนี้ ลูก20ค่ะ
ลูกละ20
ใช่ค่ะ 225อะไรผมจะคิดเลขให้กันอยู่
อ๋อในช่วง ข้างโกดังนะครับมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวเราพากันไปดูครับ อันนี้เป็นปลาเก๋านะครับปลาเก๋าตัวละ20 บาท ตอนนี้ประชากรเยอะมาก แต่เช้าเลยนะครับ หอย10 บาทเราก็มีนะครับ หอยแมงภู่10 บาทมีปูด้วย อาหารทะเลตอนนี้มีนะครับ <coughs> มีกุ้งมีปูนะครับ มีปลากระพง โอ้เมื่อเช้านี่ กองหอยนี่เต็มเลยครับหายไปหมดแล้วครับ กระสอบหอยไปไหนแล้ววะ หมดไปแล้ว ยังรอมาอีกคันนะครับ หอยแมงภู่นะครับ อันนี้เป็นหมูสดนะครับมาจากร้านเจสไซนะครับ ร้านดังวัดไร่ขิงนะครับ หมูสดถูกหมูขุนฟาร์ม มีใบรับประกันใบซื้อขายใบกรมปศุสัตว์นะครับ โลละ100 บาทนะครับ จะมีสะโพก สัน กระดูกอ่อน หมูบด เยอะมาก อันนี้เขาทำอะไรกันครับ
น้องที่เอา3 โล
อันนี้เขาแบ่งขายกันนะครับ
หมดเกลี้ยงเลยค่ะ โคก็หมดหมดเกลี้ยงเลย อันนี้เหลือแต่สะโพกแล้วค่ะ
อันนี้ซี่โครงหมดไปแล้วเหรอ
ซี่โครงหมดมาแล้วพี่
โอ้
เนื้อสันก็หมดไปแล้ว
ฮะ
เนื้อสันก็หมดไปแล้วพี่
เนื้อสันนะ
เนื้อสันหมดไปแล้วพี่
เอามากี่โลเนื้อสันมันเนี้ย
เอามา500กว่าโล อันนี้เอามา3 ตัน
โอ้
อันนี้250
สะโพกมา3 ตัน ซี่โครงกับสันรวมกันแล้วตันกว่าก็หมดไปแล้วนะครับตอนนี้ นี่ยังไม่7 โมงเลยนะครับยังไม่7 โมงเช้าเลยนะครับ เนี่ย100 บาทเนี่ย เนื้อสวยๆเลยครับนี่ครับสะโพก
เลือกได้จ้า100 เดียว
นี่3 ชั้นนะครับ3 ชั้นโล120นะครับ
เหลือแค่นี้แล้วนะครับ
3 ชั้นก็หมดแล้วเหรอเหลือแค่นี้เหรอ
เหลือแค่นี้แล้วครับ
โอ้
มาไวไปไวครับผม
บด70 บาท หัวหมูก็ไปเร็วครับหัวหมู
3 แพ็ค200เลยพี่3 แพ็ค200เลย
หัวหมูต้มพะโล้นะครับ เมื่อเช้าเต็มแผงเลยนี่เหลือไม่เยอะแล้วครับโลละ100
วันนี้มี200แค่นั้นนะจ๊ะ
200
เอา200หัวแค่นั้นนะจ๊ะ
นี่เอาขึ้นมาหมดยังอ่ะ
หมดเลยข้างล่างมาสัก20หัวได้จ้ะ
อ๋อ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
หัวหมูนิ่มๆเลยครับกินอร่อยดีครับ
3 แพ็ค200เลยพี่3 แพ็ค200เลย3 แพ็ค200เลยจ้า
หมูสดนี่ จะมาเฉพาะวันเสาร์นะครับวันอาทิตย์ก็ไปเจอกันได้ที่ตลาดเช้าวัดไร่ขิงนะครับ เริ่มขายตั้งแต่ตี 4นะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ ไปกันได้เลยใครอยู่ใกล้นะครับนครปฐม ราชบุรี นะครับ
หมูบด1 แพ็ค
ในละแวกใกล้ๆก็ เชิญไปที่วัดไร่ขิงได้เลยนะครับราคาส่งนะครับราคาส่ง สามารถ นำไปต่อยอดได้นะครับ 2 คันรถ วันนี้รวมแล้วก็ต้องมี4 ตัน หมูนี่เราถูกหลักนะครับหมูมาจากโรงเชือดเองเลยนะครับ มีใบซื้อขาย ใบกรมปศุสัตว์นะครับการเคลื่อนย้ายมีหมดนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นหมูเถื่อนหรือว่าหมูมาจาก นอกนะครับ หมูไทยครับหมูไทย อันนี้เราเริ่มขายกันตั้งแต่ตี 4แล้วนะครับ เสาร์นี้ใครมาไม่ทันก็เตรียมเจอกันทุกเสาร์นะครับ ตรงนู้นคืออะไรครับตรงนู้นจะเป็นกล้วย เป็นกล้วยนะครับเป็นกล้วยอะไรครับ แม่ค้านี่กล้วยอะไรครับ
เล็บมือค่ะ
เล็บมือ
เล็บมือนางค่ะ
กับไข่เหรอ อ๋อกล้วยไข่ เล็บมือนางกับกล้วยไข่นะอันนี้จะเป็น มาจากฟาร์มมาจากของตัวเองเลยนะครับนี่ครับ นี่ อันนี้คืออะไรครับมันหวาน โลละ10 บาท ฝรั่งก็มีนะครับฝรั่ง ตอนนี้ทางโกดังพี่ญานี่เปิดรับ ชาวเกษตรนะครับที่ปลูกพืชผักกันเองนะครับ มาขายกันได้เลยนะครับ มาติดต่อกันเลยครับ โอเคนะครับสำหรับเช้านี้สวัสดีครับ